สวัสดีครับ วันนี้เราก็ จะมาทดสอบปั๊ม กันนะครับ เป็นปั๊ม บาดาล ดี ซี Solar Submerged นะครับ เป็นแบบปั๊มบาดาลแบบ ดี ซี นะครับ ใช้แผง รุ่นนี้ก็ใช้แผงโซล่าเซลล์แผงแผงเดียวนะครับ เป็นรุ่นแผงเดียว สูบน้ำ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ประมาณนี้สบายๆนะครับ ในการทำ อ่านี่เราก็เริ่มกัน นี่ท้องฟ้าวันนี้ แดด ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อ่า เมฆ ก็พอ แต่ปั๊มมันก็จะทำงานได้นะครับ เพราะเราใช้แผง แบบ monocrystalline นะครับ ถ้าเราใช้แบบนี้ หรืออาจจะเป็น poly ก็ได้ แต่ถ้าเราใช้ mono เราก็จะ ได้ชั่วโมงการทำงานที่เยอะต่อวัน เราก็จะปั๊มก็จะขยันทำงาน นะครับ อ่า อันนี้ปริมาณน้ำ อันนี้เป็น เป็นเพียงการทดสอบ จริงๆเรา ดึงขึ้นได้สูงมากกว่านี้นะครับ อ่า ปั๊มก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ปั๊มก็จะอยู่ อ่า นี่คือตัวปั๊ม นะครับ ต่อท่อขึ้นมา อ่า โอเค ลักษณะ อันนี้น้ำมันขึ้นได้สูงครับ เราใช้แผงโซลาร์เซลล์เพียงแค่แผงเดียว ใช้งานได้นานนะครับ ตัวปั๊ม รับประกันมอเตอร์ถึงสามปี ทีนี้เรามาดูตัว control control ก็จะมีปุ่ม อันนี้นะครับ แสดงว่ามีไฟมา จากแผงโซลาร์เซลล์ระบบเราทำงานปกติ อ่า ปั๊มทำงานปกติไหมนะครับ เอ็ม พี พี ที ทำงานหรือไม่นะครับ แล้วก็จะมี show error อ่า low power นะครับ น้ำเต็มไหม น้ำใน ในบ่อ ระดับต่ำหรือเปล่า นะครับ น้ำแห้งไหม มีน้ำไหมในบ่อ ก็สังเกตดูว่าเขาจะมีฟังก์ชันครบนะครับ ตอนนี้จะเป็น แบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ มีสถานะจากแผง ปั๊ม ทำงานหรือไม่ เอ็ม พี พี ที ครับ ในตัว controller ก็จะ build ไอตัวฟังก์ชัน เอ็ม พี พี ที ไว้ด้วย แล้วก็จะมี สถานะ error หรือไม่ ถ้าทำงานปกติตรงนี้จะไม่ขึ้นนะครับ มีน้ำ อ่า มี power นะครับ มีแท้งระดับน้ำในแท้งระดับน้ำในบ่อ เห็นว่ามีครบ นะครับ การต่อใช้งานก็ ทำได้ไม่ยาก อันนี้กล่อง control ข้างในนะครับ เราก็จะให้เห็นกัน รุ่นนี้สามารถต่อแบตเข้าไปได้ด้วยนะครับ เพราะเรามีแบตเตอรี่เราก็สามารถใส่แบตเตอรี่เข้าไปได้ด้วย มีฟังก์ชัน selection นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นแบบ ดี ซี สามเส้นนะครับ คิว วี ดับเบิลยู แล้วก็มีฟิวส์ป้องกันนะครับ มีแผงต่อเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นการต่อใช้งาน แต่การต่อไปใช้งานจริงๆ เราก็จะมีคู่มือให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกอีกทดสอบในรุ่นต่อไปนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็สวัสดีครับ